เปิดใจแจ๊สชวนชื่น นอกใจภรรยา ยกมรดกให้ทั้งหมด เปิดใจกับเจนนิเฟอร์คิมในรายการถึงเรื่องราวชีวิตกับสีภรรยา แจงปุณณาสา พร้อมกับบอกว่านึกในใจแล้วถามแล้วบ้านจะแตกไหม ซึ่งทางด้านคิมถามว่าล่าสุดภรรยาจับได้ร้องไห้เหมือนหมา แจ๊สบอกว่าพูดได้หมดไม่มีอะไรจะเสีย ไม่มีภาพลักษณ์อะไร เมื่อถามว่าเวลาภรรยาจับได้ทำไมต้องร้องไห้ออกมา แจ๊สตอบว่าเขาเรียกว่าน้ำตาจระเข้ร้องไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปกัดใหม่ น้ำตาลูกผู้ชาย มันไม่ค่อยออกกันทุกคน เราร้องไห้เมื่อไหร่ การแสดงเราดีประดุจเราเป็นศิษย์หม่อมน้อย เขาก็ต้องเชื่อเรา ที่ร้องไห้เพราะรู้สึกผิดจริงๆ ที่เราไปนอกใจภรรยา ถามว่ากี่ที แจ๊สบอกคนเดียวแต่สองที ถามว่าเซียนขนาดนี้ทำไมโง่ให้เขาจับได้ แจ๊สบอกว่าฉลาดกับฉลาดกว่ามาเจอกันเท่านั้นเอง ส่วนถามว่าพลาดจุดไหน เรียกได้ว่าความเผลอไผล พร้อมทั้งบอกพวกผู้ชายทั้งหลายว่าต้องพูดคำนี้เลยสองอย่าง ถ้าจะเจ้าชู้อย่ามีภรรยา ถ้ามีภรรยาก็อย่าเจ้าชู้ เวลาโดนภรรยาจับได้ ตอนนี้ทรัพย์สินมรดกทั้งหมด โอนเป็นชื่อภรรยาหมดแล้ว โดยแจ๊สบอกว่ายอมจริง และไม่รู้ว่าจะแย้งไปทำไม เข้าใจโลก เราเลิกเขาไปโดนแน่ โดนสังคมประณาม แต่สุดท้ายเราทำงานได้ เขาทำไม่ได้ ขณะเดียวกันทางด้านเจนนิเฟอร์ทิมถามกลับว่าไม่เกี่ยวว่าทำงานได้หรือไม่ เขามองว่าเพื่ออนาคตของลูกมากกว่า แจ๊สพูดติดตลก มันจะเอาทุกอย่างจากผมไป คิมแซวว่าเขามีแต่สามีแห่งชาติ แต่แจงนั้นเป็นศรีภรรยาแห่งชาติ